บายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้อง มืดแน่เด้อพี่น้อง
จอกหนึ่งก็บ่ได้
มางานดองเขาเจ้ามื้อนี้พี่น้อง มาซอย
บ่มีไมค์บ่เนาะ
จังหวะ
ถ้ามีไมค์ก็เอาไมค์มาประกาศหาชาวอุดมไซมึงดู
ถามผู้พันเพิ่นดู ผู้บัญชากองพันเพิ่นแหละ หากแม่ทัพ
เป็นน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ได้แต่บัญชาแต่กองพัน หากแม่ทัพอีจอนได้ยกทิ้งไปเลย
ตอนนี้กำลังเว้าหัว
ถ้าแม่ทัพยกธงขาวแล้วแม่น
แม่นเสร็จแล้ว ผู้พันน่ะเสร็จ
<laughs>
หัวไว้กันหนวกหูน่ะ เวลา
ว่าสไปบ่เป็น
เวลาหลานเคยเว้า
เว้า เจ้าก็เว้าอยู่ต่อหน้าลาวกะ เว้าอยู่ต่อหน้าลาวกะบ่แนมเบิ่งจักดีเนาะ
สิเป็นซอยหนังเรือที่ว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเฮาซอยซี้นเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเฮาบ่ได้ถ่าย
หาเรื่อง
ไม่ใช่บัง
หาเรื่องข่อยเสีย
วันที่ 8 มา
เรื่องไปๆมาเว้านำกันไปเสียผู้เดียวบ่ได้ยอมปานใด
เว้าม่วนเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ย ชวดชวด เพราะว่าเช้าอยากนอน เพราะว่าตื่นมาตั้งแต่ตี 1 พี่น้อง ตี 1 บ่ฮอดตี 1 เที่ยง 40 นาที พากันตื่นมากับสาวสุย เพราะว่ามาเป็นเขย เลยมาซอยเวียกเพิ่นพี่น้อง
เว้าไปวันหนึ่งแล้วเพิ่นมายืนอยู่ทางหลัง
ว่าสิเว้านี่ก็แนมหน้าแนมหลัง
โอ้
เด้อ บัดแม่เฒ่าตาใส่หู
โอ้ย
ต้องมี
ย้อนไปแล้วเท่านั้นแหละ
ต้องมีปัญญาเฮ้ย
พ่อเฒ่าจนบ่ปากจักคำเลย มิดจิลีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้
ย พ่อเฒ่าลอยเมือแล้ว พ่อเฒ่าเมือแล้ว บ่เป็นหยัง เอาได้เต็มที่บาดนี้ เออ เมือแล้ว เมือแล้ว
เห็นบ่เฮ้ย นิทานก้อมมาเด้เฮ้ย เพิ่นบอกลูกเขยเพิ่น อีชัยป้องแขนน่ะเฮ้ย คักเด้อเพิ่นว่า
มึงว่าเป็นบ่ อีชัยป้องแขนมึงว่าเป็นบ่ เอาเบื้องต้นก่อน
เออ ฟังนิทาน ฟังนิทานจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันมีเบื้องต้น
ให้พ่อเล่าให้ฟัง
พ่อขอโทษอยากอาย
เออ
ลูกเขยฟาดแม่เฒ่าเลย ถ้าว่าบ่เป็นนี่ เอาแต่กกมา
เออ
มันเป็นแล้วมันจะบอกก่อน
โอ้ย จักสิเว้าเฮ็ดหยัง หมู่จักบ่
ข้อยก็อยากเล่าอยู่
สิเว้าวันละก่อนเลย
จบเลย
ข้อยก็สิเล่าอยู่ เจ้าเล่ามันจะคือบ่
เออ
กูสิเล่า เล่าเป็นเฉพาะตอนจบแหละ
ตัดบทก่อนละ
ไปหลายบ่แหงเว้าเป็นไปเบิด อีหยังก็มีแต่แนวเว้า
ฮอดบทไวเกินเนาะ
คือคู่มื้อนี้กันแหละ
เขตหมอกามานี่แหละ มีแนวเว้าหลายอย่างโพด
หนังก็เริ่มบ่แล้วว่ะ หนังก็เริ่มบ่แล้ว แจ้งเขาแจ้งเขาแล้วบาดนี้นะ เอ้ย
ทุ่งยางอย่างเงี้ย บ่แล้ว
ตอนนั้นเพิ่น
บ่แล้ว บ่แล้ว พาเสริมกลางไป
ตอนนั้นเอิ้นหาพระเอก พระเอกมาเพิ่นเว้าหลายโพด
น้องลุงยังบ่ฮู้มาพี้
เอา
เจ้าโคตร
เอ้ย
มึงถามพ่อกับแม่ว่าเอิ้นกู
ไปถามเจ้าน่ะ จักสิเอิ้นเอาเอิ้นลุง
ว้าย
เจ้าฮู้จักพ่อแม่ลาวติ
งวน เอิ้นกู น้องชาย
คันสิเว้าก็เอิ้นบัก บ่ ฮะ
เขาบอกบักบินก็เอิ้นกูลูกพี่
เออ
แสดงว่าเจ้า
กูลูกพี่
เออ
เจ้าลูกน้องตาแสงก็เอิ้นบัก
ตายก็เอิ้นกูลูกพี่
บ่ ถ้าเจ้าลูกน้องตาแสงเอิ้นบักบ่
อีนางแป้ง เออ บ้านเนินหินน่ะ
ลุง ลุงไปเอาน้ำ
เออ
มันปัญญา มันอยากใช้ ปีนี้ปี 2000
เออ
มันกับกูนี่ไปสิตาย บักยกบักเย็กก็ว่ากับกูเนี่ยเสร็จเบิด
เออ
เออ ยังแต่เจ้าหมด ไล่ต่อไป
เฒ่าบ่เฒ่าซื่อๆ เว้ย
มันเว้านะ
นอนอยู่เฮือเนาะ
เดี๋ยวหมู่คู่ก็ตกของตายมันเหลือแต่เจ้า
เมียมาในบุงเชบุยเด้ บุงเชบุย มันจับเฮือกูเมีย เอ้ย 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 บอกว่า บักได้จับเฮือกูนี่ กำลังนอนเมื่อย
โอ้ย เราก็
เฮ้ย กินยา ลูกพี่ ลูกพี่ หมอว่า
ยาสูบอยู่
ลุกนะ ไปตึกแหมาขายปลาตองให้เจ้าได้มันว่า คนติดไฟมาแต่อำเภอเนาะ ไฟดอกพันแล้ว
งานเนี่ยขับรถยังนี่
ลิ้นไฟ โอ้ย พากันเมามาแล้วกิน
อยากเมา
เหล้าอันแสงทิพย์
เออ มันเป็นหวัดเว้ย
มาลิ้นไฟจนดึก ตี 1 ตี 2 แล้วมา แล่นฮอดหัวดอนเพิ่นแหละ สิไหลมันลงฮอดท่าสวนเฮา
ตั้งในจาน
สิออก สิจอดอยู่หั่นแหละ สินอน สิพากันนอนอยู่เถียง ผมเพิ่นไปจับไว้แล้วอยู่บุงนี่ <laughs> บุงสวนมะกรูดนี่ จับเอาไว้ อ้าว ทำยังไง ไป ไปจับเฮือ ข่อยแล้วมาว่า บักโยก
โอ้ ตะโยกนะ
เออ จับไปอยากได้ค่าไถ่ เท่าใดค่าไถ่ล่ะครับ
ไผเชิญให้เจ้ามาจับ
เออ ว่ากูก็ถามว่าเท่าใด
จับค่าไถ่ อยากได้ค่าไถ่
ขอเหล้าเนี่ย ขอเหล้า ไผสิขึ้นซื้อ เออ ถ้ากูขึ้นไปแล้วกูสิเมือเลย ปลาตองข้อยก็มีเด้หัวหน้า ลูกปลาตองตอนนั้นมันตัวละ 100 เว้ย
เออ
ตัวละ 100 บาท มันก็ได้เจ็ดตัว
ใหญ่ใช่บ่ปลาตอง ตัว
ซ้ำนี่แหละ ตัวมือนี่แหละ
โอ้ ตัวละ 100 ข่อยได้ห้วยหลายขนาดไหน
เออ
เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ซื้อ
เออ ก็บ่หมด
ใบตองเจ้า ลอยตามน้ำลายน่ะ
แฮงกะใหญ่กว่าใบตองข่า ใหญ่ใบตองคู
คันเจ้าเว้าแนวนั้นน่ะ พี่น้องข่อยบ่ขึ้น
ข่อยบ่โตละพัน
ก็เลยเอา
เฮ้ยพี่น้อง เว้าหัวกันเด้อพี่น้อง แซวแซว
ไปไหนมา
แม่นของเราเอิ้น
ปาดโธ่ จับมือทักทายกับฝรั่ง ประเทศนอกเขา โอ้ย เราแน่นอนเด้อ
เราจูบมือตัวเองเนาะ ไปล้าง
โอ้ย หลอกตาประชาชน
เราจูบมือตัวเอง เราไปกินล้าง เราอยากเขากิน
กูว่าหยอกเล่นชู้กัน
แต่เป็นดงมาเอามือเขาจกกด
โอ้ย มันก็แล้วแต่
ให้บ่จกกด ให้บ่จกกดคู่มื้อ เข้าห้องน้ำบักได้กัน บายคน
จกอยู่ กำลังเทื่อเขาบ่ได้ล้างไว้
ฟังม่วนฟังหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
คนเฮานี่มัก
เสียงม่วนเสียงหัวม่วน
เว้าอีหลีเด้
ผ่านมาแล้ว ลิ้นไว้ ลิ้นกู
คนเฮานี่มักความเหม็น ลองเบิ่งมือไปถืกขี้ไก่นี่ มันเช็ดเว้านี่นะว่ามัน
แม่น แม่นบ่เถียง
มันจม
ขี้ไก่เนาะ มันไม่ได้ดมอยู่ไหน
แม่นบ่ล่ะ
จักขี้ไก่ ยังมาดมอีก
ยังมาดม เที่ยวไปยากกันยังเราเข้ามา
เอา อย่าบอก อย่าบอกนะว่าบางนึงนี่ดมมือเจ้าของอีหลีน่ะ
อ๋อ ยกจอกเลยถิ่มมีดให้ลาวน่ะ
ฮะ
ถิ่มมีดให้
อันนี้ เย็นพ่อเฒ่าพันธุ์นะ
ยากยาก
อย่าบอกนะว่าบางนึงนี่นั่นดมมือเจ้าของน่ะ
เอ้าเจ้า
ไปฆ่าโลดตัวใหม่ เพิ่นได้เว้ากันว่าสามตัวนี้เห็นแต่สอง
เออ อ้าว
เจ้าก็ฮู้ เจ้า
เอาติ
เห็นไม่ใช่ เจ้าเห็นหัวมันบ่
บ่เห็นเลย เราเป็นผู้เอาไว้
อยู่นำกัน ตากับบักนี่ โอ้ย ตีมันคอนเหมาะนี่ก็บักข่าเลยนี่
เออ
ข่าเลยนี่ ที่ว่าเราเทิงเราสูงก็แม่นมันน่ะ มันอยู่เทิงเมียมันอยู่
แสดงว่าบักข่านี่เป็นแรงงานเจ้าแล้ว
ข่านี่แรงงานนะ
กูบ่ได้ฆ่า กูตะเวย
สรุปแล้วเป็นข่า
โอ้ย แฮงเว้าแฮงหัวพี่น้องเอ้ย
ข่ากะคนได้เนาะ
คนบ่รู้แห่บ่ เขาว่า คนเหมาะ
บ่ได้เบิ่งทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย พบพ่อ เสียงหัวอยู่เด็กๆ พี่น้องเอ้ย ไปนำเบิ่ง ไปเบิ่งนำ
ไปโลด พุ่นอยู่พุ่น เสี่ยวจะอยู่
กะทางนี้ก็เป็นการจัดเตรียมโต๊ะตั้งเลยว่าพี่น้อง กะแจ้งแน่ละ แจ้งตาแล้วกะทางนี้อาจจะเมือส่วยหน้าส่วยตาพี่น้องเอ้ย กะสิได้มาใหม่ เพราะว่ามาย่อข้าวย่อน้ำซอยเพิ่น ถือว่าเป็นเขยกะลำบากแน่พี่น้อง บ่ทันได้นอนตั้งแต่เที่ยงคืน 40 นาที ตื่นมา กะ มาก็มาซอยซี้น ซอยซี้นก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก ซอยซี้นซอยไส เพราะว่ามันเขาเจ้าเปิดเพลงดังขึ้นบั่มบึมบั่ม เฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฮาก็เลยมาถ่ายเบิ่งตอนหัวนี่เนาะพี่น้อง หัวแดกๆๆๆ พี่น้องเอ้ย หัวม่วนกัน เพราะว่าสุดท้ายจบหนัง จบในการเฮ็ดหนัง นะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย ไป